โอ้
ปุ้ย
ยเดี๋ยวนะจ้า
มันคือถือคักถือแน่แท้พี่น้องมึงเนี่ย้
โอ ย
ปุ
สวดสว้ดเลยจ้า
ยเป็นถ้วยเลย
ปา
โอ้ยคักแห้งคักแห้ง
ด เอาไปเทกันพ่อใหญ่เฮา
ปาดพี่น้องมึงเนี่ย
ถือโพถือโพ
ถือคักถือแน่แห้งปุ้ย
เบิ่งข่อยสั่นตอมกันเด้อ
ตันมาจะเก็ด
เบิ่งพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งปุ่นเป็นถ้วยอีหลีได้พี่น้องปุ่น
เป็นถวยพี่น้องเต็นดงๆเลย
ก็สวัสดีทักทายกันย่ำเช้าๆพี่น้อง พอกันเสาร์วันที่5 กุมภาพันธ์ปี67ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านพี่น้อง มาหาอยู่หากินคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ ยายเกด
สวัสดีค่ะมื้อนี้
มาหยัง
พามายามตุ่มเนาะค่ะใส่ไว้แต่เมื่อวานตอนแรงเนาะจ้ะใส่ตุ่มกุ้งพี่น้องมื้อนี้มาน้องแถวบ้านนี่ละจ้า
เป็นหนองสาธารณะเนาะ
จ้า
รอบก่อนก็เคยมาใส่อยู่พี่น้องช่วงนั้นไอหัวข้างโคกหลายหลาย
น้ำแถวนี้ยังเต็มอยู่
ก็เลยห่างไปโดนเติบ หามาลุ้นน้ำกันพี่น้องรอบนี้สิมันบ่ น้ำเริ่มลดหลายแล้วเนาะ
แม่นยังบ่อนอยู่เด้ล่ะแต่มันสิเข้าตุ่มบ่เข้ากับบ่ฮู้เนาะจ้ะ
ปลาก็หลายอยู่เด้อพี่น้องน้องนี่ เป็นบึงเป็นหนองสาธารณะแถวบ้านนี่ล่ะพี่น้อง อยู่ตอนนานหลังหนึ่งตุ่ม เห็นแล้วบ่ ข้างขวาเมื่อพูน
โอ้
<laughs> ตอนใส่เพิ่นบ่ใส่น้ำเพิ่นก็เลยงง คือบ่
หอยเฉลี่ยเลยไปโผดแท้
อุ้ยถือหยังแหละนั่น
อุ้ยถือหอดเอียน
ปลาไหล
เอียนเอียน
อุ้ยเอียนพี่น้องตัวบักใหญ่ได้ตัวนั้น
เอียน อุ้ยกุ้งกระไรแห้งคุณ
เอาเขาท่าตัวนี้
เอาใส่กะปิคนเนาะ
เอาเท่เลยจังค่อยไปเลือกออกเอา
เออคุณ
บ่ได้มาโดนคืออยู่ตัวละเนาะ
เอออยู่
หลังแรกแหงมันถือหอดปลาไหลพี่น้อง ส่วนกุ้งมีแต่ตัวงามๆพุ่น อุ้ยเบิ่งแน่พี่น้องใส่กุ้ง เทิงกุ้งเทิงปลาไหลบาดนี้
โอ้ยเขาทาเนาะ จะใส่งามๆเลยจ้ะเบ้ยจะได้มาสิ
<laughs> ที่เอาจังไดตัวนั้น
เอาลงเลย
ลงเลยเนาะ
เออเอาพี่น้อง ปลาไหลขยาน
ยายเกียรติยานปลาไหลพี่น้อง
อุ้ยเมืองหลังแหลกแหกหมานนะจ้ะ
เอาใส่กระติกคนที่อยู่บ่ปลาไหลบ่อยู่กับบ่เอาซั่นน่าเห็นบ่ล่ะ
บ่อยู่ บ่อยู่ว้ายนั่นไปแล้ว เอาไปให้ลุงบ่เอาสอบมาใส่ มองเลยพี่น้อง
อุ้ย
เดี๋ยวไปเอาสอบก่อนจ้ะ
เบิ่งวิสิให้เบิ่งวิธีจับเอียน
เฮ้ย
น่
นั่นโอ
นี่เทคนิคการจับเอียนพี่น้อง
้ คือมาเก่งแต่พัวผู้ขา
นะ FC พี่น้องที่ชื่นชอบปลาไหล
เอา
ถ้าเฮาสิจับธรรมดานี่จับบ่อยู่เด้อพี่น้องนะ ปลาไหลเลื่อนคือปลาไหลเพิ่นว่าแต่ว่ามันมีเทคนิคการจับ นิ้วกลางพี่น้อง
ล็อกเลยบ่
เดี๋ยวเด้อ
อย่าให้มันไหลมาค่อย โอ้เขาทานเนาะ
บ่ได้เลย นี่คือเทคนิคการจับปลาไหล
โอ้ล็อกไว้แนวนั้นบ่
ล็อกเลยถ้าสิกำธรรมดาบ่มีอยู่ เอา
ใส่สอบไว้
หมันปลาไหลล่ะพี่น้องมื้อนี้ หลังเดียวเนาะ
หลังเดียว
พี่น้องพุ่น
ได้ก่อย
อุ้ยกุ้งใส่งามเด้อน้องนี่ ตัวอ้วนดีแห้ง เป็นตะมันอยู่ดอกมื้อนี้เนาะ
มันหลังแหลกยังมัน
หลังแหลกกับมันล่ะ
สมัยตะกี้ว่าในเฮ็ดคือข่อยมาตับกบให้บ่มีเหลี่ยม
กบง่ายหลายได้แต่ก่อนเนาะ
กบง่ายหลายจ้ะ
ซุมื้อบ่ค่อยมีพี่น้อง
ตับรอฟังสิไล่คุกกันมันหนัก
บ่เห็นตุ่มบ่
ได้แม่เห็นคนบ่เห็น โอ้ย
อ่ะลุ้นน้ำกันพี่น้องหลังนี่
ปลาไหลเดือดเดือดเดือด
เดือดอีกบ่
โอ้ยเดี๋ยว
มันคือถือคักถือแน่แท้พี่น้องมึงเนี่ย
โอ้ย สวดสวดเลยจ้า
เป็นถ้วยเลย
ปลา
คักแห้งคักแห้ง
โอเคคุณพ่อใหญ่เฮา
คือคักขนาดเป็นถ้วยเลยพี่น้อง กุ้งมีแต่ใส่งามๆ ปาดพี่น้องมึง
ถือ
คักถือแน่แห้งปื้ย
มันข่อยทันตอมกันเด้อ
สั่นมาเก็บเบิ่งเบิ่งปุ่นเป็นถ้วยอีหลี
เป็นถ้วยพี่น้องเต็นดงๆเลยโอ้เต็นออกก็มี
มันคือถือคักถือแน่แถบบ้าน
โอ้ยปลา
ใส่หลอบใส่ตุ่มมาเลยพี่น้องถือคักแห้ง
เอาเด้อ
กุ้งขาวกุ้งฝอย
โอ้ย
อุ้ย
ปูน
หลังเดียวพ่อกินเลยเหลือกินพุ่นพี่น้อง
เหลือกินจ้า
หาคนกินบ่เบิดนี่
มึงเด้อ
เบิ่งยาเกตเท่
มึงเด้อจ้ามึงเนี่ยพี่น้อง
พูดพูด
โอ้ยเด้อเด้อเด้อโผดโผดเนาะ
คักถือแน่
ถือคักอีหลียังมันเบิดเด้อพี่
อุ้ยคักแห้งพี่น้อง
สองหลัง
ให้เบิ่งใหม่บางหันลืมเปิดแฟลชพี่น้อง บางหันเปิดลืมเปิดแฟลชก็เลยเมิดเบิ่งแน่
โผดโผดเนาะ แล้วเอาหลังนั่นขึ้นมาหนีเฮา
รุ่นหลังนี่อีกพี่น้อง แต่ก่อนบ่กล้ายืนโดนแบบนี้เด้อ
ปิงหลาย
แต่ก่อนปิงหลายหลายน้องนี่
ใช้สอนสอน
แต่ทุกมื้อนี้บ่มีพี่น้องมีก็มีหน่อย
ตะกี้ปลาผือได้นี่
มันสิเป็นปลาผือแต่ก่อน
โอ้ยบางแน่มันเต็ม
อู้ถือว่ากุ้งหลายแห่งน้องนี่
สวดบ่พี่น้องสวดบ่จ้า
คิดว่าบ่อยู่แล้วยายเกต เอาบ่หลายปานใดหลังนี่
ปานใดแต่ก็
แต่ว่า
โอ้ยพูนพูน
โอ้วัดสันโฮมกันหลายอยู่ ไปเขาท่าแห้งพี่น้องมื้อนี้ขนาดว่าหลังบ่ถือเนาะ
แม่นจ้ะได้เป็นก้อยอยู่จ้ะ
ถือดีครับพี่น้องมึงแน่พูน
โอ้
แล้วกุ้งน้องนี่สิเป็นกุ้งใส่ใหญ่เด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะ
สิบ่คือกุ้งเฮาใส่อยู่ไอ้
หวย
ห้วย
ลำหวยปานใด เอ้าบักหอยกะ
นี่น้อยยายเกด
โอ้ยข่อยมักแฮงพญาเหลี่ยมมึง
ฮะ FC พี่น้อง ที่ฮู้สูตรกุ้งจ่อมก็แนะนำเด้อพี่น้องบาดนี้
<laughs> ยายเกดเฮ็ดว่าหันบ่ได้กินเลยจ้ะ
แต่มี FC ท่านหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์มาบอกอยู่
บ่
สูตรบอกละเอียดเลยก็ขอบคุณหลายๆพี่น้อง
เดี๋ยวเฮ็ดตาม
ให้ยายเกดลองเฮ็ดเบิ่ง มันจมยังวะ มื้อนี้ละมื้อสิลงตุ่ม
บ่ลงดอก
หาลุ้นนำกันหลังต่อหลังพี่น้อง
สวดบ่จ้ะ
สวดคือเก่า
คืออยู่
สวดคือเก่า พูน พูน สั่นโฮมกัน ค่อยสิเห็น พูน พูน
พูน ดงๆ
บ่น้อยเด้อพี่น้อง พูน ปื้ย เต้นสวดๆเลย มีแต่กุ้งขาวใสงามๆ เอ้า เข้าท่าแฮงพี่น้องน้องนี่ บ่ได้มาใส่โดนคือแฮงเนาะ เข้าท่าแฮงพี่น้อง ตอนนั้นมาใส่ฮวกคางคกหลายก็เลยพากันหยุดมา ใครอยู่รอบนี้ฮวกคางคกบ่มี เบิ่งพี่น้องพู้น บ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้อง
สวดสวด
สวดๆเลย เอาปุ๊บ ใส่ซะ อุ้ย หลายหลัง คันถืกจังสีทุกหลังมีสิทธิ์เต็มกระติกเด้
แม่น สี่หลังแล้วเด้นี่
นี่หลังที่สี่แหละพี่น้อง ตอนนี้ก็ใกล้เคิ่งแล้ว
แม่นจ้ะ เดี๋ยวเด้อ
อุ้ย ตาสะอ่อนแน่
ตุ่มข่อยก็ไปเบิดแล้ว
คุ้มค่าอยู่ดอก ตุ่มมัน
ตุ่มมา
มันทั้งกุ้งทั้งปลา
ตุ่มโฮม เบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งแหน่จ้า
โอ้
ปุ้ย ใส่ไหมเนาะพ่อใหญ่เหลี่ยม
เบิดใหญ่กุ้งขาวล่ะพี่น้อง
ปลาคาบของก็มีสองตัว
เบิดใหญ่กุ้งขาวกุ้งฝอย โอ้
เฮ้ย
อ๋อ ขยันหาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง ก็รับทรัพย์เปลี่ยนหนองไป
ใครอยู่หนองหลายอยู่เนาะ
หนองหลาย ตุ่มสี่หลังจนกลายเคิ่งกระติกพี่น้องเบิ่งแหน่
แม่นจ้ะ
อุ้ย ถืกคักแฮงมื้อนี้ เป็นนำสูตรเหยื่อบ่เหรอ
ข่อยบ่ได้ขั่วห้ำในมื้อนี้ ข่อยคลุกกะปิสดเลย คลุกกะปิ
ห้ำคลุกกะปิบ่
แม่น คลุกกะปิใส่ห้ำเลยจ้ะมื้อนี้
อ๋อ เอฟซีพี่น้อง ท่านใดอยากทดลองก็นำไปทดลองได้เด้อพี่น้อง สูตรยายเกด กะปิคลุกห้ำ เขาดีแฮง
เขาดีขนาด
อาจสิเป็นนำกุ้งหลายบ่จักคือ <laughs> ว่าแต่สูตรเจ้าของเด็ด
กุ้งบ่มีสูตรใดก็คือเก่า
เออ ฮะ รุ่นหลังต่อหลังพี่น้อง ยังหลายหลังอยู่ นี่หลังหนึ่ง เห็นเต้นเลยเนาะ
เต้น ถ้าสิร้ายสิหน่อย คือสวด้
อุ ย
สวดบ่ไปเยี่ยมไปเยี่ยมปุ
ยายเกตยายเกตยายเกตพูน พูน้ พูน
ยเดี๋ยวเด้อสันคนเด้อ
จับเต็มตุ่มเลยพี่น้องอุ้ย
ปุ้ ย
คือคักแต่สวดๆเลย ปาดพี่น้องมึงเนี่ย
เฮ้ยพอดีล่ะพอดีเฮาไป จังหันน้ำน้อง
มึงเนี่ย พอดียังเก่าอยู่ปะ
แม่นเฝ้ายามก่อน
ถือคักถือแน่อีหลีพี่น้องเอ้ย
เต้นสวดสวดอยู่
แต่ละหลังยกขึ้นหลังใดกับปู ในรอบใส่ตุ่มมาเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
ถือคักถือแน่พี่น้องแต่ละหลังนี่เบิ่งแน่
แต่สวดสวดอยู่
พูน มีหยังมีแต่กุ้งพี่น้องมึงเนี่ย
นะ
มึงเนี่ย
เฮ้ยหกบ่
อุ้ยสะออนความหมานอีหลีพี่น้องมื้อนี้
ใส่กุ้งพี่น้องเอ้ย
พูน
ตาสะอ่อนปุ
พูน้
ย
พูน
ปูน
มัดสันโฮมกันถวยเลยพี่น้องถวยเลย
คักแน่ หมกหอยกับบ่ใครมีเนาะ
โอ้ยเขาทาแห้ง
เดี๋ยวเด้อจ้าเดี๋ยวเทศให้พี่น้องไปเบิ่งคักๆโอ้ยห้องข่อย
ใส่กลุ่มคาแห้ง
ใส่กลุ่มขาแห้งเด้อจ้าเพิ่งแหน่พี่น้อง ปุ่นจ้า โอ้ยแต่ละหลัง
นี่ล่ะเพิ่นว่าตุ่มโฮมของอยู่ของกิน บ่ว่าสิเป็นปลาเป็นหอยเป็นกุ้ง
มันขนาด
มันตลอดตุ่มไอชุดนี้
เย็บจนบ่มีหมองเย็บ
แห่งเย็บหลายแห่งขัง
เนาะ
จักหลังหาหลังไหนเนาะ
หาหลังพ่อใหญ่เดียม
ไปลุ้นน้ำกันพี่น้องมีสิทธิ์เต็มกระติกเด้ ถ้าถือจังสีถูกหลัง ถือคักถือแน่อีหลีพี่น้องเอ้ย
หลังที่สองมาโผดแล้วหลัง
หลังว่าหันกับคักเด็ดคือกัน
แม่มันบ่อนปลาแล้วมันหลายเกิน
ฮะลุ้นน้ำกันหลังนี่
เอาไปยามนี่แหละไปเทผมน้อง
ยามแหละสั้นหุบเลย
จ้า
พอมันไกลฟัง อ๋อสีหูตัวนี้
โอ
พูนสวดสวดคือกันอุ้ย
้สวดสวดคือกันจ้า
หุบเลยยายเกดหุบเลยสิถือเอามา
งบเลยเอาถือให้คอยเนี่ย
มันก็ถือโพดถือโพ พูน เอาคอยไปเทฟังปุ่น
มาคอยถือ
มันไกลฟังพี่น้องถือไปก่อน คอยไปเทที่เดียว เอาหลุนน้ำกันอีกหลังนี่ คาดว่าถือทุกหลังอยู่ดอก
ไปพุ่นก็ได้นอนเนาะไปใส่ หมกไว้เป็นไร
เห็นถึงสีกระมวลเด้อพี่น้อง
โอ้มวนล่ะเนาะ
สวดสวดคือเก่า
พ่อใหญ่เลี้ยงพ่อใหญ่เลี้ยงปุ้
สวดสวดคือเก่าพูน
ยโอ้ตะไหล
เอาถือปลาไหลอีกแล้ว
ถือปลาไหลอีกแล้วจ้า
เอาตัวที่สองแล้วพี่น้องปลาไหลอุ้ย
ปุ้ ยพี่น้องมึงแหน่มึงแหน่
มันก็ถือคักถือแน่แท้ อุ้ย
มึงแหน่
พูน
ตุ่มเอาอีกเนาะ
เอาสั้นลงถือไปเทฟังกุด
อุ
มึงแน่พี่น้อง้
ย
มันเป็นบ่อโพดเด้อพี่น้องมึงแน่ เป็นถวยอีหลีนั่น
เป็นถ้วยจ้า
ขอท่าแห้ง อ่ะมื้อนี้ก็นำเสนอรูปแบบการหาอยู่หากินหาใส่ตุ่มกุ้งแล้วพี่น้อง เป็นหนองสาธารณะ ถือคักถือแน่แห้ง นี่หลังหนึ่ง เห็นอยู่เนาะ คาดว่าเด็ดคือกันหลังนี่
คิดว่า ปูค่อยว่าแม่นแล้วดุดดุดดุดเลย
พูด
อุ้ย
เต้นสวดสวดเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเอาหอยออกก่อนมึงแม่พี่น้อง
มาหอยกับพ่อปอกหอย
กุ้งกับพ่อกุ้ง
อุ้ยสุดยอดเลยพี่น้องมื้อนี้ นี่ที่เขาจังว่าหมานของแท้เจ๊เกต
แม่นจ้า
ถือถูกหลังเลย
บ่มีหลังบ่ถือเลยจ้า
เอาเจ๊เกตถือสามหลังแล้วพี่น้อง
เท่ว่าเกือบเต็มติ๊ก
เกือบเต็มติ๊กอยู่ดอกเอาลุ้นน้ำกันหลังที่เท่าไหร่ล่ะนี่
4 5 6 7 8
สวดคือเก่า พูน
อุ้ย
ตุ่มจนโกงพี่น้อง
ตุ่มพัง
ตุ่มพังแล้วบาดนี้ ถือคากแห้ง
เอาไปพุ่นกันเฮา
พังเลยเนาะ
พัง
ฮะถือเอาสีหลังไปเทก่อนพี่น้องบาดนี้ค่อยพยายามต่อได้
เอาตุ่มตัวนั้นไปพุ่นพุ่น
เอาอีกหลังหนึ่งเอาไปขึ้นว่างหันนะ
ไปขึ้นว่างหัน
คิดว่าเด็ดดีคือกันล้าหลังนี่
เด็ดเด็ดทุกหลัง
เด็ดทุกหลังเลยพี่น้องมื้อนี้
เปล่ายามมันพอได้ลงจังหันไปมึงเนี่ยมันเต้นออมเลย มึงเนี่ยมัน
พูน อุ้ยกุ้งยังไปขากแท้
พ่อใหญ่เหลี่ยม ทั้งกุ้งทั้งหมกหอย
ทั้งกุ้งทั้งหอย
พูน สวดสวดได้จ้า
คักแน่อีหลีพี่น้อง ไปเอาขึ้นไปเทบานพูน แต่หลังบางหันหอยหลายแห้งเนาะ หลายทั้งหอยทั้งกุ้ง ฮะไปเบิ่งตอนยายเกดเทพี่น้องคักแน่แห้งเบิ่งตอนยายเกดเทพี่น้องไปจากหลังเอามาหาเนาะ
หาจ้า
หาหลังมาเทที่เดียวพี่น้องบางหันมันอยู่ไกลฟัง
เอ้ามันปีน
เต็มแท้กระติกยายเกด
เต็มบ่เต็มจังไดพูด
ในหลอบใส่ตุ่มมาเลยพี่น้องพูด
โพดโพเนาะเต้นสวดสวดเลยจ้า
อุ้ยถือคักถือแน่แห้งมึงแน่พี่น้องมึงแน่
จะใส่สวยๆเลยจ้ะ
เต็มแล้วยายเกดบ่อยู่
เต็ม
เบิ่งพี่น้องแต่ละหลังนี่ กระโพดกระโพดอีหลี
มันโพด
ถือคักถือแน่แห้งพี่น้อง
มันโพดมันโพเนาะโอ้ย
เทิงหอยเทิงกุ้ง
พูด
ฮะเทลงไปก่อนค่อยเลือกหอยออกกายเครื่องกระติกแหละว่าอยู่แล้วยายเกดมีสิทธิ์เต็ม
มีสิทธิ์เต็ม
ยายเกดพยายามเลือกหอยออกพี่น้องมันสิเต็มกระติก
มันสิเต็มกระติกแล้วเต็มดอกก็มี
ที่พยายามเอาแต่กุ้งหอยบ่เอาหอยปล่อยขึ้นหนอง
เอาเทศไหม
หลังนี้ถือหอยปลาไหล กุ้งกับโพดแห้งน้อยยายเกดหลังนี่
กุ้งละหลายดอกก็ค่อยสิอันนี้
แน่พี่น้องถือข้ากีหลีหลังนี่
เอาลงลงลง
อุ้ย
ปวด
สะอ่อนความหมานอีหลีเด้อพี่น้องมานี่
อุ้ยบ้านพ่อสิบหลังเด้นี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพูด
พูด
พูด เต็มแท้กระติก
เต็มบ่อยู่ยังอยู่เป็น10
บ่อยู่
กำลังบ่ทันพอ10ได้หนอ
ยามมาว่าท่านถึง10หลังอยู่ยังอยู่10กว่าหลังบ่ สะออนแต่ละหลังเนาะ
ตัวอ่อนตะละ <coughs> ตัวนี้สิบ่ได้เมื่อน้ำข่อยดอก <laughs> พังเลย
พังเลย คุ้มค่าคักพี่น้องเอ้ยตุ่มนี่
โอ้ ยเบิ่งแน่ พี่น้อง
กาด พ่อสื่อของเพิ่นอยู่
แม่นจ้ะ
เรียกกระเถอไก่หลังละ30-40 บาทเนาะ
แม่น
แต่ว่า
โอ้ย ปวดแน่
เอามาใส่ไอ้ปลาใส่กุ้งนี่สองรอบก็คุ้มแหละพี่น้อง
ใส่ตะปีกายได้ตัวสีหูนี่ โอ้ย
มึงแน่มึงแน่
เต้นออกซะนั่น
เต้นออกสร้างเพิ่นมัดย่ามมัน อันย่ามบ่มานั่นเต้นออกอะไรคุบเอา
ข่อยเสียดาย
ต้องปิดน้ำได้ยายเกต
ปิดบ่ปิดบ่ได้
บ่ปิดบ่ได้มันสิเต็มละ
เดี๋ยวเอาหอยออกก่อน
เอาขัดหอยออกก่อนบ่หลังนี่
ขัดหอยออกก่อน
หอยถือหลายแห่งเนาะ เทิงหอยเทิงกุ้งล่ะพี่น้องพูน
สวดสวดอยู่เด้อจ้ะ
กุ้งก็สวดๆอยู่ สะออนกุ้งน้องนี่พี่น้องมีแต่ใส่ใหญ่ๆพูน เบิดใหญ่กุ้งขาวล่ะ
ปวดโพกโม่เต็ม
โหดความมันอีหลีเหมือนพี่น้องมื้อนี้ พูดอุ้ย เอาเสกเบิ่งแล้วพวกเฮายามมาเก่าหลัง
เก้าหลังจ้ะยังอยู่ 11
ยังอีก 11หลัง มีสิทธิ์เต็มพี่น้องกระติก ยันได้ฮุบใส่ตุ่มเมื่ออยู่
อย่า
เมา มึงแน่พี่น้องพูน
ตีเลยคันว่าหลังบ่ถือเด่นเป็นกอย
พูนนี่ขนาดหลังบ่ถือได้นี่
เออ
อุ้ยเด็ดครับ
<laughs> บ่ขาดบ่คิดว่าสิถือคักปานนี้
ฮะหลุนน้ำกันหลังต่อหลังพี่น้องคาดว่าหมานบัดถูกหลังเลย
ข่อยว่าเนี่ยสิเหลือติ๊กมื้อนี้
เหลือกระติกแท้มื้อนี้หมานโพดหมานโพอีหลีพี่น้อง
เฮ้ยมึงแน่มึงแน่
พูน
เดี๋ยว
ยกขึ้นก็หู้แล้วว่าถือเต้นดงๆเลยพูน
แม่นพู
พูน
น
พูน
พูนจ้ามึงแน่พี่น้อง
พูน พี่น้องเอ้ย
พูนพูน
มึงแน่สะอ่อน สะอ่อนความหมานน้ำแน่เด้อพี่น้องมึงแน่โหดแห้ง ไปขึ้น
เดี๋ยวไปเอาอีกหลังหนึ่ง
เอาอีกหลังหนึ่งบ่
แม่นจ้า
ไปคอยเททีเดียวเนาะ
จ้า
ยังอยู่10หลังบ่
10หลัง
เอาหลังนี่เป็นได
โอ้ยขอสิ
ขาดว่ามันคือกันล่ะพี่น้อง
โอ้ย
เขาเจ้าบ่ได้ใส่ดนบ่เหรอ
มึงแน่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 มึงผู้ใหญ่เลี้ยงผู้ใหญ่เลี้ยง
โอ้ ยเบิ่งแน่มึงโอ้ ย
โอ้
โอ้ย โหดโพอีหลีพี่น้องเบิ่งแน่
ย สวดสวดเลยจ้า
โอ้ ย
คุณ
ขากแห้ง อีหยังที่ไปถือโพถือกักแท้แต่ละหลังพี่น้องเอาเท่ๆก่อน
เฮ้ย
อุ้ย เกิดมากำลังเคยเห็นและน้อยยายเกต
กำลังเคยเห็นนี่แหละ
ปกติเศร้าหลังที่ถือกอยู่ประมาณ4-5หลังพี่น้องนี่ถือกทุกหลังเลย ถือคักแห้งบ่ยายเกต
คักคัก
เบิ่งบัดว่างใส่ดินพี่น้องคอยเห็นชัด
โปดโพบัก
ว่าถือคักถือแน่ปันใดเบิ่งแน่
เบิดคำสิเว้าพี่น้องเอ้ย
เบิ่งมีแต่ใส่กุ้งงามๆเลยพี่น้อง
คอยว่า
แห้ง
สิได้ใส่ไอ้ตุ่มแล้วบัดนี้
ได้ใส่ตุ่มเมื่อแล้วเพราะว่ามันสิเต็มกระติก
อุ้ย สวดสวดจ้า เนี่ย
โอ้ที่เต็มเลยพี่น้อง เต็มแท้น้อยยายเกต
เต็มสองหลังนี่เต็มเลย
เต็มแท้สองหลังนี่
อย่าเต้นอีแม่ มึงเด้อจ้า
พี่น้องเอาแนวใส่มาให้แน่พี่น้องเต็มแล้ว
เต็มแล้วจ้า
บ่มีแนวใส่แล้วบาด
ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิโพดโพบักโพบักแตงปานนี้มึงแหน่
ถือกยังที่ไปถือคักถือกแน่แท้
โอ้ยยายเฮีย เต้นออกกับป้านนั่น
มันสิหล่นแล้วเด้ โหด โหด
เอ้า
เอาหลังนี่ นี่หลังหนึ่งพี่น้องนี่ไตสวดสวด
สวดคือกันจ้า เอายาที่ละอีแม่
ทางมัน
เต้นลงน้ำเหรอ
ได้หลายแหละขึ้นน้องน้ำ จากสิอธิบายจังไดพี่น้องเบิ่งเอาความหมานมื้อนี้
เฮ้ยพ่อใหญ่เหลี่ยมมึงเนี่ยเต็มเป็นที่เรียบร้อย เต้นออกสะเนือนเฟื่อนฝด
ปิดปิด
ปิดก่อนจ้า
เต้นออก ฮะหลุนน้ำกันอีกเรื่อยๆพี่น้องตอนนี้บ่มีแนวใส่ละ กระติกบ่แห้งก็ใส่ได้อีกสองหลังเนาะยายเกด
แม่นจ้ะ สวดบ่ตัวนี้
สวดคือเก่า สวดคือเก่า
พ่อใหญ่เหลี่ยม
สวดคือเก่า
เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่
เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โหดโพแห้งมีหยังมีแต่กุ้งเด้อพี่น้องนั่น
แม่นจ้า
กุ้งกับหอย
กุ้งกับหอย
เบิ่งเบิ่งโพดแห้ง อุ้ยคักแห้งพี่น้องมื้อนี้บ่มีคำอธิบายเลยหมานเมื่อสิหมานหยุดบ่อยู่เลยเนาะยายเกด
บ่อยู่บ่อยู่เฮ็ดจังได๋ก็บ่อยู่
หยุดบ่อยู่เลยพี่น้องความหมานมื้อนี้ อุ้ย นี่แม่เขาจังว่าหมานของแท้หมานแท้แม่หมานคักเลยพี่น้อง กุ้งน้องนี่ใส่งามเนาะยายเกดเนาะ
แม่นจ้า
เบิดใหญ่กุ้งขาวล่ะพี่น้องมีแต่โตบวบพุ่น
คันบ่เหลืองสิบ่ได้ซ้ำสิเลือกในกระติกมันสิเต้นออกเบิด
แม่นอยู่เพราะว่าเพิ่นเต็มแล้ว ก็สิใส่ได้อีกหลังสองหลังพี่น้องหลังจังหันก็คือสิแม่นฮุบตุ่มกลับบ้านเลยล่ะ ยอดได้ยอดหมานมื้อนี้อลังการสุดยอดเลยเด้อพี่น้องเป็นกุ้งขาวกุ้งฝอย
3-4 โลสิละเต็มติก
เต็มกระติกก็สิเหลือกระติกก็สิใส่ตุ่มเมื่อล่ะพี่น้องบ้านนี้ เอาไปเทอยู่บ้านพุ่นเนาะ
จ้า
ฮะ เอาความมันมาฝากอาจสิเป็นคลิปยาวๆแน่พี่น้องมื้อนี้ อุ้ยนั่นๆๆเต้นสวดๆเลย
เต้น
แกะซะก่อน เดี๋ยวจับซอยยายเกดก่อนพี่น้อง
ใส่เด็
เดี๋ยวซอยกันพี่น้องมันสิเต้นออก
เต้นออกอีหลีเด้อพุ่น
เต้นแซวอยู่พุ่นไตงอมๆเงียบๆอยู่
โอ้ โอ้ โอ้
อุ
ย้
ย
เอาพี่พ่อใหญ่เรียกปิดออกกันนะ
ปิดบาด <laughs> คนหล่นกระติกพี่น้อง
โอ้ย
ความหมานกับจนหล่นกระติกแล้วพี่น้องตุ่มก็ยังหลายหลังอยู่บัดนี้ ยังเป็น
เดี๋ยวคนมาจังสิมันเป็นสวดสวดยังวะ
หลังไหนบ่ผาดพ่อหลังพี่น้อง เบิ่งหลังนี่ ฮะ พ่อรุ่นถูกหลังอยู่แนวนี่
แม่นจ้า นั่นพูน
นานบัดสิมานบ่ได้ไปไกลเด้อพี่น้องอยู่รอบานปุ้ย
พูน พูนพูนพ่อใหญ่เหลี่ยม้
ปุ ย ปุ
พูน้พูน
ย พูน
ลงดงเลยจ้า
เต้นสวดๆเลยพี่น้องเบิ่งแน่พูนบ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้องเบิ่งแน่
บังแหน่ ตุ่มโฮมกันตุ่มโฮมกันอีแม่
พูน เอาไปไป
ไปไปไป
อุ้ยสุดยอดเลย สุดยอดจนบ่มีคำเบาเลยพี่น้องคักแห้ง
จะมามีหน้าไผ่
แนวใส่ก็บ่มีแหละตอนนี้เฮาสิพยายามใส่ในถังนี่ได้อีกอยู่เทื่อนึง
พอมันยังมีหาหกหลังอยู่เลยนี่
สิได้ฮุบเมื่อละซุ่มนั้นเอาเตรียม
เดี๋ยวเพิ่มเด้อ
มาท่านแกเนาะ
ยังเร็ว
เอาคนหนึ่งเปิดคนหนึ่งเทพี่น้องมันสิเต้นออกมันเต็มแห้ง
มึงในปีน
<laughs> ก็เต้
พ่อเลยบ่ได้พ่อเด้อเต้นสวดๆเลยโอ้ย
นแซวเลย อุ้ยเต้นออกแซวเลย
บ่ต้องปิดปิดพ่อใหญ่เลี้ยงบ่ทนคูบเด้นี่
เอา อุ้ยโผล่แห้งพี่น้อง
เฮ้ย
มันคักมันแน่แห้งบานี่ ได้เก็บเอาบ่
โอ้ยมันเต้นออกเนาะได้เป็นก้อยพุ่น
<laughs> ยายเกดสิได้ซุ่มเต้นออกพี่น้อง มันหล่นกระติก
มันติด
ซุ่มนั่นหุบหุบไปเลยเนาะเอาพี่น้องสี่หาหลังสุดท้ายใส่กระติกบ่ได้เนาะยายเกด
บ่ได้จ้ะ
ยายเกดพยายามถอนโฮมหลังเดียวพี่น้อง พอเดี๋ยวเอาเมืองง่ายๆเบิ่งแน่พี่น้อง ที่เหลือกระติกเด้อพี่น้องนี่ในตุ่มนี่ บ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้องนะ อุ้ยน้อยยายเกด
ผักยังวะ
หมานกับหมานโผนหมานโพมื้อนี้มีหอดปลาไหลหลังนี่
มึง ตีละ
พูนอุ้ย
พูน เป็นโล
เดี๋ยวสิสอดกองเขาข้างในพี่น้องแน่พี่น้องพูน มีแต่กุ้งขาวใส่งามๆหลังนี่ถือหอดปลาไหล สามสี่หลังสุดท้ายพี่น้องนี่เหลือกระติก
เป็นโลตีละ
ยายเกดก็เลยฮุบฮุบฮุบขึ้นมาเทใส่กันเพื่อสิเอากลับบ้านได้ง่าย เพราะว่าใส่กระติกบ่ได้แหละพี่น้อง อยู่นี่โลอยู่ดอกเนาะ
จ้า
มันเป็นโลเลยพี่น้องตัวนี้ที่เหลือกระติก ความใดความหมันเสานี่สุดยอดเลยพี่น้องหมันคักหมันแน่แห้งเป็นกุ้งขาวกุ้งฝอย ตัวบวบตัวขาวๆงามๆเลยพี่น้อง อุ้ยจักสิว่าจังไดน้อยยายเกด โผดอีหลีโผด
ข่อยกำลัง จะพัดใส่ตุ่มมากกำลังมีมือมันยังอีละ
กำลังเคยเห็นนี่แหละเนาะความหมานหมานแบบนี้ ปกตินั่นเศร้าหลังกับสิหมานซ้ำนี่พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้20 หลังนั่นเต็มกระติก
เหลืออีก
นี่คือเหลือกระติกพี่น้อง
เหลือเป็นโลเนาะ
ส่วนกระติกนั่นเต็มเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเป็นกุ้ง
พูน
พูน
อันนี้บ่ได้เลยเปิดบ่ได้
เปิดบ่ได้เพิ่นเต้นออก อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็คือสิฝากพี่ฝากน้องฝากความหมานกับพี่กับน้องไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องก็รอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่ ชื่นชอบวิดีโอจังได๋ก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมเบิ่งในตุ่มเรียบร้อยมาเบิ่งในกระติกพี่น้องบาดนี้ก่อนกลับบ้าน นั่นเบิ่งแน่พี่น้อง เปิดแห้งบ่ได้พี่น้องเพิ่นเต้นออก
บ่ได้จ้า
อุ้ย
พูนพูน
สดๆเต้นดงๆเลยพี่น้อง ไปปิดเดินทางกลับบ้านเฮาบ้านนี้ รอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่เด้อพี่น้องอ้าวพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องก่อนพี่น้องยอดได้ยอดหมานปุ้ยพี่น้องเอ้ย
ติ๊กหนึ่งกับอีกโลหนึ่งในตุ่มจ้ะ
ในตุ่มนี่ครับ มันเหลือกระติกพี่น้องนี่มีแต่โตงามๆ ในกระติกนี่เปิดบ่ได้เลยพี่น้องเต้นออก คือคักคือแน่แห้ง สูตรที่ยาเกตใส่กะตามบอกในคลิปละพี่น้อง ห้ามอ่อนเนาะ
ห้ามอ่อนขยำกับกะปิเนาะจ้ะ
ห้ามอ่อนเอาขยำน้ำอย่าให้เละเด้อพี่น้องขยำพอเหนียวๆนี่ล่ะ
เพราะเขาปั่นเป็นก้อนใดนะจ๊ะ
พอปั่นเป็นก้อนใดแล้วก็ ไอ้กะปิคลุกใส่เนาะ
จ้า
มีเท่าไดเขาเบิดเลยพี่น้องเขาคักแน่แห้ง เอาซ้ำนี่ละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องลุ้นนำกันมื้ออื่นว่าสิหาอยู่หากินแนวใด กลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ